ครับ เคยมีคนถามผมเข้ามาว่านี่ หลังจากเราตัดยอดแล้วนี่ กี่วันเขาถึงจะแตก ยอดใหม่กิ่งใหม่ขึ้นมานะครับไอ อันนั้นผมก็ประมาณคร่าวๆว่าประมาณสัก ยี่สิบวันสามสิบวันก็แล้วแต่ แล้วแต่ต้นไม้เราสมบูรณ์หรือไม่นะครับ ทีนี้ผมก็เลยทดลองดู นับจำนวนวันนะครับอันนี้นี่คือ คือยอดที่ผมตัดแล้วยี่สิบวันพอดีนะครับยอดยี่สิบวันพอดีเขาก็ จะแตก แตกตาขึ้นมาแตกยอดใหม่ขึ้นมาตรงซอกใบ นะครับหรือที่เราเด็ดใบออกอย่างนี้ นะครับนี่ยี่สิบวันนะครับ สำหรับต้น ต้นนี้นี่คือต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับถ้าหากว่าเขาสมบูรณ์ที่สุดก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็บวกลบไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่ ข้อมูลนี้ก็จะไปเป็นข้อมูลในการที่ พวกเราจะ คำนวณนะครับ คำนวณระยะเวลา ที่ ที่เราจะได้ยอดแล้วเราจะไปใช้ขยายพันธุ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือ คือข้อมูลตัวนี้นะครับ